สำหรับคนที่ไม่ได้คิดว่าจะไปเป็นนักกีฬาหรือว่าจะไปลงแข่งขันอะไรกับใครเขานะครับ แค่คิดว่าจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเท่านั้นเอง ก็อาจจะคิดไปว่าก็ไปเดินเป็นประจำหรือว่าไปวิ่งเป็นประจำคือออกกำลังกายเป็นประจำก็ใช้ได้แล้วใช่ไหม ก็โอเคนะครับถูกต้องการออกกำลังกายเป็นประจำก็พอจะสร้างสุขภาพที่ดีได้อยู่นะครับ แต่มันก็ยังดีไม่พอสำหรับการรักษารูปร่างให้ไม่อ้วนไปตลอดชีวิต ยังดีไม่พอสำหรับการต่อต้านความเสื่อมถอยโรยราของร่างกายที่มันจะเป็นไปตามอายุไขที่มากขึ้นของเรานะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงต้องออกกำลังกายด้วยความหนักความเหนื่อยอย่างน้อย สองถึงสาม ระดับด้วยกันนะครับ ก็คือระดับที่หนึ่งนะครับ ออกกำลังกายด้วยความเหนื่อยนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าใช้เวลาต่อเนื่องยาวนานนะครับ ก็คือการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับ ก็เพื่อสร้างความแข็งแรงของปอด หัวใจ เพิ่มเม็ดเลือดแดง เพิ่มไมโตคอนเดรีย มันดียังไงก็ไปดูใน อี พี ก่อนๆนะครับ ความเหนื่อยระดับปานกลางนะครับ เป็นข้อถัดมา ก็เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ เพิ่มความทนทานต่อการเหนื่อยล้า เวลาที่เราออกกำลังกายแบบหนักๆนิดนึงเราก็เมื่อยขาเราปวดเนื้อปวดตัวใช่ไหม นั่นแหละเราก็ต้องออกกำลังกายแบบนี้แหละ ไปให้ใช้สักระยะเวลาหนึ่งให้มันเพิ่มความอดทนต่อความหนักเหนื่อยในการออกกำลังกายของร่างกายนะครับ ระดับที่สามนั่นก็คือแบบเหนื่อยมากนะครับ ออกกำลังกายแบบเหนื่อยมากทำไมตรงนี้มันมีประโยชน์มากนะครับ การออกกำลังกายแบบเหนื่อยมากเนี่ย เราอาจจะเรียกได้ระดับ เอช ไอ เอ ที หรือว่ารองลงมากว่านั้นนิดนึงนะครับ ก็เพื่อเพิ่มทำให้แบบกล้ามเนื้อมันเสียหายอ่ะทำให้ร่างกายเนี่ยมันเหนื่อยล้าแบบจนทนไม่ได้นะครับ เอ้าทำทำไมไปทำลายร่างกายทำลายกล้ามเนื้อทำไมนะครับ ตรงนี้แหละเป็นจุดสำคัญนะครับ การที่เราจะพัฒนาร่างกายได้เนี่ยก็คือการที่ทำให้ร่างกายมันเสียหายนะครับ อยู่ดีๆร่างกายมันไม่พัฒนาขึ้นมาเองได้นะครับ เราต้องทำลายมันก่อน พอเราทำลายแล้วเนี่ยร่างกายมันจะมีกลไกในการซ่อมแซมสร้างเสริมนะครับ ให้มันดีกว่าเดิมนะครับ นั่นก็คือการพัฒนานั่นเองนะครับ แต่ว่ามันต้องมาพร้อมกับการพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายนะครับ แล้วก็กินอาหารที่ดีๆด้วย แล้วร่างกายก็จะเกิดการพัฒนานะครับ แล้วที่ว่าเหนื่อยน้อยเหนื่อยมากเหนื่อยปานกลางมันเหนื่อยยังไง เหนื่อยประมาณไหนนะครับ เอาเป็นว่านะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือแบบถ้าเหนื่อยน้อยเนี่ยมันก็คือระดับความเหนื่อยที่สามารถทนได้หนึ่งชั่วโมงขึ้นไป หรือว่านานกว่านั้นนะครับ ถ้าเหนื่อยระดับปานกลางก็คือแบบทนได้ สามถึงสี่สิบ นาทีไม่ไหวละ จอด แบบเหนื่อยมากเนี่ย ก็ทนได้ประมาณแค่ สามถึงห้า นาทีก็ไม่ไหวหยุดนะครับ สำหรับเวลาในการออกกำลังกายแต่ละแบบจะรู้ได้ไงว่าอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยเราจะออกกำลังกายแบบเหนื่อยน้อยกี่วัน เหนื่อยมากกี่วัน เหนื่อยปานกลางกี่วันนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวนะครับ เอาเป็นว่า ส่วนมากเนี่ย แบบ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเราออกกำลังกายแบบเหนื่อยน้อยก็พอนะครับ ไม่ต้องไปออกกำลังกายแบบหนักเยอะๆนะครับ ส่วนที่เหลือจากนั้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ให้เป็นเรื่องของการออกกำลังกายแบบกลางๆนะครับ หรือว่าเหนื่อยมากนะครับ จริงๆแล้วออกกำลังกายแบบเหนื่อยมากเนี่ยจริง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้วนะครับ โดยจะถูกจำลองเป็นรูปแบบเหมือนกับสามเหลี่ยมนะครับ ปลายยอดสุดมันคือออกกำลังกายแบบหนักนะครับ ส่วนพื้นฐานก็คือออกกำลังกายแบบเบาๆนะครับ เป็นการสร้างพื้นฐานความทนทานในการออกกำลังกายครับ